สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว เวลาเดิม 18.30 น.ของทุกวันในเรื่องการเกษตร แต่วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำยาสระผมทำให้ผมดำผมดก ผมไม่หลุดร่วงง่ายตลอดกาลตามมาดูกันเลยครับ โดยวิธีง่ายๆเลยนะครับ โดยเราจะใช้ลูกมะกรูดแบบนี้ครับ ลูกมะกรูด ที่เราได้จากต้นนะครับ มีประโยชน์มากนะครับสำหรับลูกมะกรูด เราจะนำไปย่างหรือนำไปเผาดูครับเนี่ย สมัยก่อนนะครับ ผมเห็นคุณยายของผมทำไมเขาถึงเอาลูกมะกรูดนะครับ ไปใส่ในเตา ผมก็สงสัยมานานเลยครับ เลยไปถามเขาวันนี้นะครับนาตอนเช้า ก็เลยไปถามว่าทำไมคุณยายถึงเอาลูกมะกรูดไปใส่ในเตา เขาบอกว่าเอาไปทำยาสระผม เขาก็สอนวิธีการทำยาสระผมมานะครับทำให้ผมดก ผมดำและผมไม่หลุดร่วงง่ายนะครับนะเมื่อลูกมะกรูดนะครับ แบบนี้ยังแข็งอยู่ครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไปเด็ดลูกมะกรูดจากต้นมานะครับ ลูกจะแข็งมาก แต่เมื่อเรานำไปย่างไฟหรือนำไปใส่ในเตาไฟนะครับ ดูครับเนี่ยจะนิ่มมากเลยครับนะแล้วน้ำมันหอมระเหยจะออกมาจากลูกมะกรูด ผิวมันๆแบบนี้เลยครับ คุณยายบอกเลยครับบอกว่านะครับนะว่า ลูกมะกรูดนี้มีประโยชน์มากทำให้ผมของเราดกเงางามเป็นที่สุดเลยครับนะคุณยายของผมตอนนี้อายุ80แล้วครับนะผมก็ยังดำนะครับนะแล้วก็ผมก็ไม่หลุดร่วงด้วยครับ เรามาทำกันเลยครับ แบบง่ายๆเลยครับ เราจะใช้น้ำนะครับ ประมาณนี้ครับเนี่ย แก้วหนึ่งแล้วกันนะครับนะ1แก้ว เราจะใส่นะครับลูกมะกรูดจำนวน1ลูกครับแต่ก่อนนั้นเราจะมาใส่ผงฟูคุณยายบอกต้องใส่ให้ได้นะครับนะผงฟูที่สำหรับใส่อาหารของเรานี่เองครับ ผงฟูจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เราจะใส่ลงไปในน้ำ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ผงฟูนี่นะครับจะไปช่วยให้มีฟองเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลูกมะกรูดเวลาหั่นนะครับเราจะต้องหั่นแบบนี้ครับเนี่ย ตามขวางลูกแบบนี้นะครับ นิ่มมากเลยครับแล้วก็หอมมากเลยครับสำหรับลูกมะกรูดย่างนี่ครับ นี่นะครับนะนิ่มเดี๋ยวดูนะครับดูน้ำนะครับจะออกง่ายครับเนี่ยแล้วน้ำเยอะด้วยครับดูครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ย น้ำเยอะมากแล้วเราก็บีบง่ายถ้าเกิดว่าเรานำไปย่างถ้าเกิดยังไม่ย่างนี่บีบไม่ออกแน่นอนเพราะลูกมะกรูดจะแข็งแล้วก็น้ำจะไม่ค่อยมี แล้วก็นี่ครับ บีบลงไปเลยครับ ฟองฟู่เลยครับเห็นไหมครับนะน้ำเยอะด้วยครับ ใช้เป็นประจำผมของเราจะดกดำและไม่หลุดร่วงง่ายด้วยครับ นี่ครับแล้วเราก็ทำการคนครับเนี่ย แบบนี้เลยครับ ในการใช้ยาสระผมแบบนี้นะครับเราจะต้องใช้ให้หมดภายในคราวเดียวนะครับ ในการสระผมเราจะสระได้ทุกวันเลยนะครับนะไม่เป็นอันตรายต่อเราด้วยครับไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น ดูครับเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สำหรับยาสระผมดำผมดกผมไม่หลุดร่วงง่ายสูตรโบราณของเราเลยครับแต่สำหรับนะครับนี่ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นอายุน้อยๆนะครับหรือว่าเป็นวัยรุ่นนะครับเราก็มาใช้ตัวนี้เพิ่มเลยครับเนี่ยเราก็ใช้ลูกมะกรูดนะครับจำนวนนะครับ1ลูกเหมือนกันครับ มาหั่นแบบนี้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็บีบลงไปเหมือนเดิมครับเนี่ยน้ำเยอะเลยครับเห็นไหมครับ ย่างแล้วน้ำเยอะเลยครับย่างลูกมะกรูดเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้ำจะเยอะแบบนี้เลยครับ เนี่ยแล้วบีบง่ายเนื้อนิ่มมากเลยครับดูครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะมาเพิ่มตัวนี้นะครับยาสระผมเด็กนะสำหรับวัยรุ่นหรือว่าเด็กนะครับชอบมีฟองก็ใช้ตัวนี้เลยครับนะ บีบลงไปเลยครับจำนวน1ช้อนโต๊ะครับ นี่ครับแค่นี้เองครับเนี่ย ง่ายๆเลยครับ มีฟองแน่นอนครับแล้วก็ทำให้ผมของเราไม่หลุดร่วงง่ายผมดำตลอดกาลแล้วก็ผมดกด้วยครับ นี่ครับเป็น2สูตร ที่คนโบราณแนะนำมาเลยครับนะว่าทำให้ผมดกดำ แล้วก็ผมไม่หลุดร่วงง่ายแน่นอนครับใช้เป็นประจำดูผมของผมนะครับใช้มาประมาณ1เดือนแล้วครับนะผมจากผมขาวๆครับเนี่ยเริ่มกลับดำบ้างแล้วครับ เป็นวิธีที่ธรรมชาติจริงๆครับแล้วก็ใช้ได้จริงครับและคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยในการใช้ลูกมะกรูดที่ทำการย่างเรียบร้อยแล้วมาผสมกับผงฟูนะครับนะสูตรที่1ทำให้ผมของเราดกดำและไม่หลุดร่วงง่ายและสูตรที่2คือลูกมะกรูดเหมือนกันครับจำนวน1ลูกมาผสมกับนี่ครับคือยาสระผมของเด็กนะครับอ่อนๆแบบนี้ครับนะจำนวน1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยครับทำให้ผมของเราดกดำคือสูตรที่2นี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องของเราและเพื่อนๆนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ภายในบ้านของเราทำให้ผมดกดำผมไม่หลุดร่วงง่ายนะครับตลอดกาลครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผมขอบคุณมากครับในการใช้ลูกมะกรูดแบบนี้นะครับย่างเรียบร้อยแล้ว มาทำยาสระผมทำให้ผมดำ ผมดกและผมไม่หลุดร่วงง่ายแบบง่ายๆวิธีโบราณเลยครับผมของเราจะอยู่ยาวนานกับหัวเราแน่นอนครับ